Yes Rich Guy อ่า
เล่น Minecraft ลื่นนะฮะ นี่ข้ามีอะไรรู้ไหมท่าน
ยินดีต้อนรับสู่
เย้
World Yes อ่า
ถ่ายแล้วเหรอ
นี่นะฮะ การทำ
ถ่ายถ่ายหรือท่าน
ทำอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เอ้ยแล้วอ่า เค เอ็ม เอส นี่
เค เอ็ม เอส อะไร คืออะไร
เอาชื่อเซิร์ฟเวอร์ข้าเองอะ
เค เอ็ม เอ็น no ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ ชาว AMD นะฮะ <laughs> โดนตัดหน้าแล้ว โดนตัดหน้า ผมนะฮะ
อะไรฮะ
Oil and Cell T Immortal นะฮะ
เงิน รู้สึกเหมือนข้าวข้าหายไปต้นหนึ่งนะ
มีด้วยเหรอ
ใครขโมยไปฮะ
การปลูกข้าวแบบล็อกๆนะฮะ อ่า
ล็อกตรงไหนฮะกว่าจะใช้แล้วฮะลำบากฮะ
เราไม่มีต้นข้าวใช่ไหม เราก็ไปหาแถวข้างทางมา แล้วเราก็ปักลงไป
เจอแล้ว
แล้วเราก็ปักลงไป ใช้ได้เหมือนกัน โอ้ เจ๋งไปเลยใช่ไหม
ปัญญาอ่อน
โอเค อ่า วันนี้เรา เอ้ย หมาเราหาย เรียกหมายังไงอะ โมโมโมหมาเอ้ย เฮ้ย creeper หาย creeper หาย
มันไปมันโดนเพื่อนตุ๋ยแล้ว
ถุย
เป็นข้อหาทรยศนะ ให้ให้มนุษย์มาถ่ายรูปข้างวันได้อะ
เอ่อ นี่บ้าน บ้านของคุณแอลนะฮะ อ่า สวยละเซ
เอ คุณเอล
นี่ นี่บ้านของบอลล็อก ใช่ว่าหรือเปล่า
โดน creeper ระเบิดแล้วจนเราต้องมาซ่อมให้นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย ข้างหลังก็ไม่
นิดหน่อย
ข้างหลังก็ไม่หมดนะ เดี๋ยวต่อเติมมา
ถ่ายหนังเหรอ
หนังซูม หนังเอ็ก
ถ่ายถ่ายแล้วฮะนี่
ถ่ายทำไม ไม่ถ่าย
แน่แน่
อ่า เราตอบเติมบ้านละ เหมือนเดิมทุกประการ หรือเปล่าวะ
เราจะพูดสำเนียงเหมือนตอนถ่ายทำไมฮะทำให้เขาตกใจเลย
อ่าฮะ อ๋อ นี่บ้าน บ้านใครเนี่ย อ่านไม่ออก ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะครับ
ไม่ต้องฮะไม่ไม่ได้ถ่ายฮะ
คุณ อ่า คนนี้ชื่อว่า
ไม่ต้องรู้
อะไรเนี่ย โค โค โคไฟ โคแฟงนะฮะ ไม่ใช่ฮะ เขาฟางฮะ เขาเป็นเกย์ฮะ เกย์ยุคแปดศูนย์ฮะ
อย่างนี้เลยนะ
อันนี้น้องน้องเอกหรือน้องเอิร์กไม่รู้นะจำไม่ได้ อ่า ไปดูบ้านกันดีกว่าบ้านเขาสวยมาก อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกไปเกณฑ์เขา
เอ้ย
No yeah what's up guy yeah อย่าไปทำลายบ้านเขาอย่าเปิดให้
ไม่ทันแล้ว
ไปทำลายบ้านเขาทำไม ดูดิ
ก็กูล็อกอ่ะ
กรอก yeah พอเถอะมา อ่า ปิดประตูให้เขาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าเรา
ปิดเองสิ
โอเค อ่า นี่บ้านของผมเองนะ ออยซาซ่า อ่า ทำไมถึงสามร้อยหกสิบ
บ้านน่าอยู่มากเลยฮะ นี่
ทำไมถึงสามร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเหรอ มันเกินนะ เกินสามร้อยหกสิบองศา มันเกินมาหนึ่งฮะ แสดงว่าขาดขาดเกินเกินฮะ
เหตุผลแปลกๆฮะ
เออฮ่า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 นี่บ้านผม เฮ้ย ใครมันเอาน้ำผมไป เฮ้ย ฟาง ฟางครับ น้ำผมไปไหนอะ ฟาง เอ้ย ลาวาผมไปไหน ฮะ ลาวาหายไปไหน
อ๋อพอนายกำลังขับรถในทุ่งข้าวสาลีแล้วก็เลยเปิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครัน
ไฟไปหมดเลย เฮ้ย อย่าไปทุบ เดี๋ยวขี้เกียจทำใหม่ ขุด obsidian ให้ด้วยเลย หนุกไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย แล้วลาวาในนี้อะ ตาย ตายแล้ว มันไหมฮะ เครื่องพังแล้ว
ผลงานใครเนาะ
เดี๋ยว หาของขุดก่อน obsidian เนาะ No บังอาจเอา obsidian เมื่อกี้เอาน้ำราดใช่ไหม อุ้ย ขุดเลย เจริญ
ร้องเพลง ที เอ ที ดีกว่า
อันนั้นมันอะไร ระวังขุดตกลงไป อ่า อ้าว แล้วลาวาไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยแล้ว
กินแล้ว
กินไปแล้ว เอาดีๆ เอาไปวาง วางเลยลาวา อ่า แล้วก็ดึงมา โอเค เฮ้ย ดึงไปปลายดิ ให้มันเต็มก่อน เดี๋ยวมันจะล้นมา เอ๊ะ โอเค
ถ้ากรณีลูกค้าหาไม่เจอ
ล่าลงไป
เราจะรีบโทรติดตามลูกค้า
อ้าว แล้ว เอ้ย
ตามลูกค้าณตอนนั้นว่าตอนนี้เจ้า
เอ้ย เอ้ย
และถ้ากรณีที่เราโทรหาลูกค้าแล้วโทรไม่ติด
เฮ้ย
บริษัท สามารถที่จะ เอาของของเราที่นั้น
เอา เอา
เรา
แล้วเอาดิน เอ้ย ตายละ
อ่าไม่ใช่ว่าพอผมไม่ได้กูจะขับอย่างเดียว
ไอ้ เออ เฮ้ย ที่ขุดเจาะไดมอนด์
อะไรได้ไหม
เฮ้ย ที่ขุดเจาะไดมอนด์
งงเลยงงเลย
ไม่งงอะตายเลย น่ะ มาอีก
กิปเปอร์โผล่หน้าบ้าน
บ้าน บ้านผมไปแล้ว หมดสภาพแล้ว อ้าว แล้วไอ้ข้างล่างที่ทำไว้อะ เจ๊ เจ๊งแล้ว ชีวิต
ต้องการอยู่ค่ะเพราะว่าวันนั้นอยู่บ้านไม่อยู่บ้าน creeper โผล่มาไหนก็
อ้าว ดูดิ เลสโตนไปหมดเลย เพราะใครเนี่ยฮะ
ไม่รู้ฮะ
ดูดิ ทำบ้านผมพังหมดเลย no
ยืนงงอะ เอ๊ะใครมาทำได้
ทำเพื่อ
อุตส่าห์แอดอุตส่าห์ทำสวย
เพื่อ no นี่ถ่ายไว้อยู่นะเนี่ย รู้ไหมเนี่ยฮะ
ๆไม่เชื่อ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 
yeah ต่อเลสโตนให้เหมือนเดิมเลยโอเค
โวยหน้าที่ หน้าด้านสุด
แล้วทำลาย โอ้ ดูเอาไม้ไปทำ มันไม่ใช่ธาตุไฟบ้า <laughs> ไม่
แต่ข้างบนคือธาตุไฟนะฮะ
เครื่องผลิต แล้วดูดิ กระจกก็ไม่มี เออช่างมัน เดี๋ยวค่อยแก้ใหม่ อ่า ก็นี่คือเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ดี ฮะ เพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว อ่า อุ้ย สีบอม สีบอม
เราเป็นบริษัทเราก็ เขา อู้ อู้
เอาถังไป เอาถังไป อุ้ย แม่งติด ติด ติดตัน ติดตัน เอื้อ
ยิงหิมะใส่เลย
อ้าว อุ้ย อุ้ย ร้อนแรง ร้อนแรง
เรางอนเรานั่นแหละว่าทำไมเราส่งของให้มันช้า
กระไป
อะไรหัวอกเดียวกันเลยนะหนู ที่ถึงต้องมานั่งง้อลูกค้าทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ใช่ลูกค้าของเรา
เอาถังไป เอาถังไปเลย เอาถังไป แดงแล้วก็โดนแย่ง อี เอ พี เฮ้ย สเกลตัน ลบไป Thank you
อันเน่อันเน่
จบกันจบกัน เฮ้ย แล้วกระจกเราอ่ะ กระจกเราอ่ะ
น่าเบื่อจะตายเล่นแบบนี้
กระจกเราอ่ะ
Yes
อันนี้คือแมปที่อยู่เรา อ่า เราเฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
ออกบ้านไม่ได้ หมาออกได้
ตาย <laughs> ตายแล้ว เอาเปิดประตูออกให้ เอาออกไป เชิญ เชิญ เอาไว้ ออกไปสิ
เอือบัก
ออกไป ออกไป
เฮ้ย
ออกหลังบ้านไป ออกหลังบ้าน ออกหลังบ้าน เออ แล้วประตูก็ไม่ปิดอีก อืม โอ้โห creeper อยู่หลังบ้านอีก ขอบใจฮะดาบเอา เฮ้ย ใครเอาครีป
ไม่เอาหลังบ้าน
creeper
ไม่เอาหลังบ้านนะฮะ
<laughs>
โอ้ขึ้นไปอยู่ creeper skeleton
ก็คงต้องอยู่บ้านเราสักพักนึงอะ โดยเสียงเคาะกระดูกกันตรง
ออกหน้าบ้านเนี่ยแหละ
เนี่ยออกทางเนี่ยขุด obsidian เดินออกไป เนี่ยเปิดประตูให้ โอเค ออกไป เร็ว มานี่ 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 โอ้โห ดูขูดดิ เอาหินมาแปะด้วย
ปิดเองปิดเอง
ไม่มีหิน ร่วงไปหมดแล้ว
Creeper
เอ้ย
หมา
<laughs> เกือบตายอ่ะ
เล่าอีกรอบ
<laughs> เอา เอาหินมาเร็วครับ เร็ว คุณครับ เอาหินมาครับ หินครับ เอาหินครับ
ไปฆ่ามา
ไหนอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาหิน
คนสร้างบ้านไม้ไม่มีหินหรอกฮะ
เอาหินมา เอาหินมา เอาหิน เอาไอ้นี่ก็ได้ เอาไอ้นี่มา เอาคืนมา ไปละ เอาว่า เอามา เอามา
โง่
นำมา เอามา
ไม่ต้องเอาอะ
เอามา
ไม่มีหิน ไม่มีหิน
เอา เอา เอาไอ้ฮาโลวีนก็ได้ เอามา เอามา แล้วบอกไม่มีหิน ทุเรศหลอกกันนี่หว่า Thank you
โง่
ทำไมตอนคืนมันไปไหนกันหมดเนี่ยไม่เห็นมีใครมาเล่นกับเราเลย
เขานอนแล้วฮะนี่แหกตาตื่นขึ้นมาเล่นนะ
อ่าฮะ นี่คือเครื่องผลิตอะไรเนี่ย cobblestone นะฮะ ซึ่งปัจจุบันคือใช้งานไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามีหมาบางตัวมาทำพังครับ ไม
ใคร่มาฮะไอหมาฮะพูดดีๆหน่อยฮะ
เนี่ยหมา หมาหมาของคุณนะเมื่อกี้ที่มันตายไป <laughs> มันมาคาบคาบคาบ redstone ผมไปฮะ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปแก้
โอ้ยข้าวเริ่มโตแล้ววิจะมีอะไรกินแล้ว
เอ้ยแล้วอะไรพื้นหญ้าเขียวๆอะตูมเกิดเป็นโก้คันอ่ะ ด่าได้เจ็บมากเอารางวัลไปเลย
ด้านหลัง
ฮะ อะไร
ด้านหลังนายฮะ
ไหนอะ
ตุ้มเกิดเป็นลูกคัน
ตูม นี่คือการลง ลงพื้นแบบชาวล็อกนะฮะดูนะฮะ ยิ่งโดดสูงยิ่งดีฮะดูโดดเอื้อ เอื้อแบะ
เกลเปอร์
อ่าฮะ ซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศภายในเซิร์ฟ AMD นะฮะ ซึ่งเปิดผ่านระบบ
มี creeper ระเบิดทั่วเมืองฮะ
ซึ่งแบบนี้เรารับประกันความโหดได้เลย <laughs> ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านนอกบ้านแม่งก็ยังอยู่ได้นะฮะ
ขนาดปรับเป็นเพจฟูแล้วยังเจอเลยฮะ
โอ้แม่งสุดยอดจริงฮะ เรา มอบซีดนี้ให้เลยฮะ เอ้ยแล้วพื้นมันมาเป็นเงี้ย ใครเหยียบอ่ะ
เอ้ยเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ฮะ
ไหนอ่ะ พาไปหน่อย
มองไปทางโน้นนะด้วยความอาร์ตนะ
นะ
ด้วยความอาร์ตอะ
เฮ้ยไปเดินดูกัน
ไม่เอาฮะมันไกลฮะไม่มีเกมมอด
ไม่เป็นไรเดินได้วิ่งไป แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
ไม่เสี่ยงฮะเก็บของ
นะฮะเก็บของไปก่อนนี่ไม่มีของแล้วเนี่ยมีแต่ Nether เอ้ย Nether มาจากไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะ <laughs> ไอ้ที่ ที่ที่บ้านผม Nether กูว่าแล้ว Nether กรู วางไว้ก่อน
เดี๋ยวทำกล่องเก็บของนะของเต็มฮะ
อ่าฮะเก็บของเราไปตัวเปล่านะฮะ ไปแต่ตัวโชยกแก๊ง อ่า ป่ะเราไปกันพร้อมยัง พร้อมยังครับคุณฟาง ไปเร็วนำไปเลย วิ่งไป
อยากให้เรียกน้ำแฝงฮะอยากให้เรียกน้ำแฝง
อ๋อชื่อฟงไป
ฟง
ไปเลยคุณฟงอ๋อ
พอองอฮะ
ฟอง ฟองอ๋อชื่อฟอง น้ำป้อย
ฝูงพ่อ
<laughs> ตื้อตื้อเซนเซอร์ครับ
ไม่ทันแล้วฮะ
อ๋อ อ่าไป ไหนว่าเป็น วี ซี ไม่เห็นมีเลยอย่ามาหลอกกันเลย
ก็หลอกไง
ก็วิ่งนำไปเร็ว มันเป็นไงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ มันเป็นไงครับ เป็นไงครับ
เป็น เป็นเอ่อพัดก่อน ร้อน
เป็นไงครับ
เป็นเป็น เป็นงำงำงำ
โอ้อุ้ยนี่มันติดตันติดตัน
เป็นสองนิ้วสองนิ้ว
ติดตัน
ฮะ
นำไปสิ จะได้เจอไหมเนี่ยฮะว่า วิ่งไป เร็ว เดี๋ยวไม่เจอนะ เนี่ยติดอะไร ไปสิ ไหนหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ยังไม่เห็นสักแอะ มันอยู่ทะเลทรายใช่ไหมะ ใช่ปะครับใช่ไหมครับ เดินงี้ชาตินี้จะถึงไหมเนี่ยไปเองก็ได้ อุ้ยจมจมอุ้ยจม น้ำลึกมากครับ
ถีบหัว ถีบหัว
เห็นแดงๆไหมครับนั่นคือตาของแมงมุมนะฮะ เอ้ยไม่ใช่นะมันดอกไม้เนี่ย
โอ้ ตาบอดแล้ว
No
เออแอดมินเราตาบอดสีนะฮะ
no no
เออเขาร้อนจากแมงมุมบ่อยอะแล้วเขาเอื้อ ก็เป็นโกโก้คะ
เฮ้ย เห็น creeper ไกลๆใช่เปล่าเขียวๆ เฮ้ยนี่ไงเอาไผ่ไปปลูกหน้าบ้านเราดีไหม
ปลูกใต้ดินผิดกฎหมาย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ไผ่ใต้ดินไง ไม่เคยดูอะ
ปล่อย ปล่อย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 
เออ
เฮ้ยไปตัดออกมาหมดเลยแล้วมันจะงอกมา เดี๋ยว
เอาไปปลูกที่บ้านฮะ
โอเคเก็บไปละสามอันอ้าวแล้วอีกอันไปไหนอ่ะ อืมช่างมันเฮ้ย <laughs> เกือบเหยียบเอาไปปลูกหน้าบ้านด้วยเก็บแซนไปด้วย เราเป็นคนชอบอนุรักษ์ของแปลก ไปไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อน วิ่งไปอะจะมองทำไมเราวิ่งมา วิ่งไป เสียงเหมือนซอมบี้ ครับผม ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ใช่เหรอ
เอ้ยท
เฮ้ยโคตรใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ
ำแมปไม่โหลดฮะ
โหลดอะ
โหลดนิดหน่อยฮะ
โหลดทีละนิดฮะปิดปิดปิดเฮ้ยไผ่เต็มเลยเก็บไปทำกระดาษดีกว่าไหม เอากลับบ้านไปด้วย จำทางกลับบ้านได้ปะเนี่ย
ได้ฮะได้ กลับมั้ง
<laughs> กระมัง เดินทางไปทิศเหนือนะฮะ เก็บไว้ไปปลูกใต้บ้านคุณฟงฮะ ไหนอะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
พงฟงพอ
<laughs> ในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับ ขอถามหน่อยครับ ไหนครับ
ไม่มีฮะผมบอกคุณนะฮะ
เกียนครับเกียน เอ้ยหาซีดแถวนี้ดิเผื่อมี เอาสักเม็ดหนึ่งสองสามเม็ดกลับบ้านไป มีไหม ชีวิตต้องมีสักซีดหนึ่ง เอาสักซีดหนึ่ง ซีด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 
ท่านฮะผมมีกระดูกกระดูกบดฮะ
ไหนอะ
เอาไปหาที่บ้านก็ได้ฮะนี่ฮะ
อ๋อเหรอ โอเคอ้าวแล้วตกลง
โง่
<laughs> no why admin ยิน
แมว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 
รู้ไหมว่าแอดมินจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ รู้ไหม
จะเกิดเป็นโกโก้คาน
เอ้ย เอาดอกไม้กลับบ้านด้วยปะเอาดอกไม้กลับบ้านด้วย บ้านไม่มีปะกลับบ้าน
บ้านบ้านจน
เอ้ย เอา เอา เอาไก่ไปด้วย เอาไก่ ไก่ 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 ไก่กลับบ้าน
ไก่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 
ไก่ เอ้ย ซีด ไก่
เอาดอกไม้ดีไก่จนตายมีอะไรโหดเท่านี้
ไก่เนื้อ <laughs> ก็ได้เนื้อแล้ว เย้ กินก่อน เอ้ยกินเนื้อสดนะ กุ๊ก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 จะไปไหน
ไก่อะไรว่ายน้ำ
จะไปไหน นี่ เอาตะบองเพชรตีแม่งเหือหลบไปอ่ะหลบไป เพราะ
เอ้ยจะมืดแล้วรีบเร็วหมดเวลาแล้วสิหมดเวลาแล้วสิ
no อีกตัวหนึ่งเอาไก่ เอาไก่
วิ่งกลับด้วยความเร็วสามร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
รอด้วย หลง รอด้วย
ไม่รอแล้วแข่งก่อนนะ
รอผมด้วย ทำไมคืนนี้มีคนจอยแค่สองคนเหมือนคืนทุกคืนที่ผ่านมาเลยอะ ฮะ คุณฟงครับ
อืม
ทำไมถึงมีแค่สองคนอะ
ฟุ้งไม่ต้องฟุ้งเลยฮะ
No
อ่าเรียกแฟรงกี้ฮะเอือเอือ
แฟรงกี้
แฟรงกี้พ่อ
ไม่
นี่เอาไว้ทำอะไรปากกาลังกลางทะเลทราย
เอาไปปักหน้าบ้านมั้งครับ เอา เอา เอากลับไปด้วย
อ่ะลองทุบดิ
เอากลับอะอ้าว
นี่ฮะ
หายอ่ะ หายอ่ะ เออหายปะป้าป้าป้าเราทางบ้านกลับบ้านยังไงวะเนี่ย ปะบ้านเรา ใช่เหรอใช่ทางนี้เหรอ ฮะ ใช่เปล่า
ไม่ทราบอะ
งามไส้
ปรับ time set ละไม่อยากอยู่ที่มืดๆน่ะ
อะ ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้
กลัวซอมบี้
ระดับไหนแล้วปะ ของเราเต็ม
แวะมานี้
ฮะ นำไป
ไม่มีอะไรรุมเหยียด
นำไปนำไป ช่วงนี้ตาเบลอๆเนาะ มองดอกไม้เป็น ตาสไปเดอร์ เอาดอกอันหนึ่ง
หมา
มาใคร
หมาป่า
เฮ้ยติดไปไม่ได้รอด้วย no ปะ เนี่ยละบ้านเราบ้านเรามีหมาด้วยเหรอ อ่าบ้านเราเด่นเลยดูไฟดิ
เจอแล้ว
โอ้เดินพาเดินอ้อมด้วยนะเฮ้ย skeleton อยู่ข้างบ้านผมแล้วนั่น
ต้องรอเข้าบ้านโดยไม่ให้เห็น
เฮ้ย
เห็นไปแล้ว
creeper ดู
creeper เต็มเลยมาเร็วมาช้าๆย่อง
ไหนอะ ไหนอะ ไหน creeper ไม่มี <laughs> ซอมบี้
ซอมบี้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาหมาใครตายอยู่เนี่ย ฮะ
<laughs>
<laughs> เอ้ยเห็นซากปะเนี่ย เห็นปะ เฮ้ยเห็นเปล่า เห็นซากปะเนี่ย เห็น
อะไรฮะ
เห็นหมาปะ
ไหน
เนี่ย ที่ยืนอยู่มีอะไรปะ ไม่มีเหรอ
ทำเสร็จเร็วถึงบ้านแล้วภารกิจเสร็จแล้ว
เฮ้อจบแล้วมาเรามาปลูกต้นไม้กันดีกว่า ได้ซีดมาสี่อัน เอาไป นี่คือการปลุก
ฮะ บอกไม่ซื้อไอดีแท้สุดท้ายก็ซื้อนะฮะ
อะไรนะ
ไม่ซื้อไอดีแท้สุดท้ายก็ซื้อฮะ
อะไรผมใช้ไอดีเถื่อนฮะ
ไม่เชื่อฮะผมเห็นตลอดเวลาฮะ
เนี่ยครับ คงเถื่อนนะฮะ ดูครับเถื่อน โอเคครับ
เป็นเป็นอะไรฮะ
ผมเห็นหมาคุณตายอยู่เนี่ยครับ <laughs> มันซากอยู่
ไอ้คอมคุณแหลกแล้วล่ะ
ไล่ผม
เออรู้สึกจะเห็นผ่านนะโค
นี่ครับ บ้าน private นะครับ ซึ่งคนปกติเปิดไม่ได้ แต่เราเปิดได้ฮะ
ก็มาลืมเป็นแอดมินฮะ
<laughs> นี่ครับ ดูกล่องนะฮะ private นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู แตกดิ แตก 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 ไม่แตกนะครับ เฮ้ย ไปปลูก
ก็กูหลอก
หลอกอ่ะ
โอ้ท่านบ้าไปแล้วฮะแหกปากทั้งวันฮะ
โธ่ ใครไม่รู้กว่าจะได้กลับบ้าน อุ้ยตก ซึ่งเราก็ขอลาก่อนเพียงเท่านี้ฮะ ขอให้ทุกคนโชคดี กับการดูรายการ เอ เอ็ม ดี นะฮะ ซึ่งอีกคนหนึ่ง
ผมไม่เห็นมีใครดูเลยฮะไม่มีมีคนดูแค่สี่สิบกว่าคนนะ
โอ้โห ช้ำใจตายฮะ อย่างน้อยก็มีแฟนคลับผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
เออ เออเป็นแต๋ว
อิจฉาดิ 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 รายการคุณทำได้ป่ะอิจฉาเปล่า
อะไรฮะ
อิจฉาเปล่า <laughs> มองหน้า
อะไรฮะ
มองหน้ามีเรื่องเหรอฮะ
อ้าว
นี่ดู
มามีเรื่องกับยมทูตนะ
ดูดู การเสพไก่ เออ อิ่ม
ตั้มไก่อะนะฮะ
<laughs>
เอาซะไก่แตก
เอา ไผ่ ไผ่ปักไหนอ่ะ
ไข่ปากคนหัว
ไม่เอาฮะ เอาดีๆฮะ โอ้ย โทษ โทษ โอ้ย โทษ เหยียบซีด โทษครับ เอาปักข้างๆนี่ก็ได้มั้ง ทำไมทำเล็กจัง เอ้ย ไผ่ผม เดี๋ยวไปปลูกใต้บ้านก็ได้ แล้วขอจบเพียงเท่า เอ้ย ใครไปดับไฟบนบ้านผมเนี่ย no บ้านผมไฟหายเห็นไหม
นี่คือบ้านของตุ๊ดประจำชาตินะฮะ
ไหนครับ ไว้อะไรแด่แอลผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ เข้าไปสำรวจไหมฮะ ว่ามีอะไร
มีแค่นี้เหรอฮะอ้อมใสๆนะกากาก
อ่าฮะ เราเข้าไปดูกัน อุ๊ย ประตูหนีบ
กากกว่าเดิมฮะล็อบบี้เข้าได้ฮะ แอดแอดมินเอ๋ยฮะอย่าใช้อะไร
เราไม่มอดฮะ
อย่ามาทำลายความส่วนตัวของคนอื่นเขานะฮะ
<laughs> ดูบ้านของไอ้นี่ครับบอลล็อกครับเขาชื่อบอลล็อกผมชอบบ้านเขามากเลยฮะประตูเขาไม่มี กันได้ทุกอย่างฮะ ยกเว้นซอมบี้ skeleton creeper Enderman
และทุกสรรพสิ่งในโลก
spider เข้ามา
ทุกสรรพสิ่งในโลกที่เดินได้
<laughs> กันไม่ได้เลยฮะกันได้แค่อากาศนะอากาศในเกมอะ อ่าเราก็ขอจบรายการไปเท่านี้ครับเนื่องจากคลิปเต็มแล้วโอเคไปขุดบ้านเขาอีกแล้ว no โอเคครับ จบเพียงเท่านี้ครับ โอเค yeah.